ซอฟต์พาวเวอร์ปีแรก
มีอะไรบ้าง ไปดูกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในมหกรรมนะคะทัศนศึกษาบวกกับท้องถิ่นนะคะก็คือสื่อประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะคะ นี่เราจะพาไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละเวิร์กช็อปเขาทำอะไรกันบ้างเอาฝั่งไหนก่อน
เราจะพาไปดูการทำคัพเค้กนะคะ
ว่าจะทำยังไงแล้วจะเป็นยังไง
กันเลยค่ะร้านคุณพี่ชื่อร้านอะไร
อันนี้พี่ใช้ชื่อว่า Studio Indie
ที่พี่มาเอาคัพเค้กแบบไหนมาให้
จริงๆก็จริงๆแล้วมีแหละที่พี่ก็เลยเลือกที่จะเป็นของแบบเพราะว่าที่นี่มันจะมี หลาย ๆ ระดับชั้นเนาะของสำหรับเด็กๆอ่ะพี่ว่ามันก็น่าจะเป็นแบบประสานง่ายๆแต่พอ โตหน่อยนึงเราก็อาจจะมี detail ให้เขา ทีนี้อย่างอันนี้ก็จะเป็นการยืดไดโนเสาร์จริงๆแล้วพี่ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ แต่ว่าก็คือสามารถที่จะขอเบอร์ไปไว้ได้นะคะแล้วก็คือให้สั่งมา ที่ร้าน Studio Indie นะคะ
ชื่อร้านคุณพี่ชื่ออะไร
เป็นวิสาหกิจชุมชนตำบลบางทรายนะคะ ชื่อร้านมณีคำจักสานค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
ถ้ามาร้านนี้สิ่งที่แนะนำนี่คือมีก็ควรมีอะไรกลับบ้าน
วันนี้จะมาทำกิจกรรมให้กับน้องสำหรับนักตบชวานะคะฝากร้านนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนตำบลบางทรายอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดบางลานหรือหน้าวัดบางลานนะคะ จะเป็นศูนย์เรียนรู้ คือเข้าซอยมาจากวัดบางลาน 500 เมตรจะถึงเลยค่ะ เป็น Facebook ของเพจมณีคำจักสารเบอร์โทร 0991234938
ตกแต่งบัตรนะคะน้องก็จะตกแต่งแบบนี้ แล้วก็จะให้กลับบ้านไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูอยากถามว่าร้านคุณพี่ชื่อว่าร้านอะไร
ร้านสบู่สมุนไพรนะเป็นทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการทำสบู่และสมุนไพรสมุนไพรที่เราใช้เราจะใช้สมุนไพรสด แล้วก็สมุนไพรผง
ร้านคุณพี่เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
อ๋อ ปกติครูเป็นครูสอนเกี่ยวกับอาชีพโดยตรงนะ อาชีพที่สอนก็จะเป็นเรื่องของเกษตรธรรมชาติ เรื่องของการให้ชาวบ้านฝึกทำเพื่อที่เขาจะไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ แล้วก็เรื่องของเกษตร เรื่องของการทำ วุ้นทำขนมทุกอย่างนะจะเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่ะ
ทำแบบสอบถามจะได้สกินฟรีนะคะ วันนี้หนองโพนะคะมาแจกกันเราจะทำแบบสอบถามค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรา
ก็ได้ไอติมหนองโพมา เรากินก่อนคุณพี่เราจะมาชิมไอติม
นี่นะคะ นมหนองโพที่ทุกคนคุ้นเคย มาชิมนะคะเรารสนมสดนมชมพู่ อร่อยมาก ก็นมหนองโพ
อันนี้ขนมงาสลัด เราจะมีวิธีการทำแป้ง แรกนะคะ เราจะใช้แป้งเหนียว ผสมกับกะทิ น้ำตาลทราย เอามานวดแล้วก็ไปนึ่งประมาณ1 ชั่วโมง นะคะตัวแป้งแล้วก็เราจะมาทำตัวไส้ ตัวของไส้เราจะใช้ มะพร้าวอ่อนเอากะทิ ผสมกับ น้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวมานวด หั่นให้แห้งปั้นง่าย ตากแดด ให้แห้งแล้วอบด้วยควันเทียน ให้หอม แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวของถั่วงา ใช้งาดำงาขาว ล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ใช้ถั่วลิสง เอามาคั่วแล้วก็มาหั่นซอยเป็นชิ้นบางๆแล้วก็เอาสามอย่างเนี้ยผสมรวมกัน ไปอีก แล้วก็นึ่งประมาณ แล้วก็มัน คลึงเนี่ยค่ะ ให้เป็น เราจะได้แบบ เรียกว่าขนมงาสลัด แล้วก็มาห่อด้วยใบตอง วิธีการห่อ จับแบบนี้ ไม่ต้องแน่น ไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าเดี๋ยวขนมมันจะติดใบตอง มันยาก กัดด้วยไม้กัด อันนี้ก็จะเสร็จแล้วขั้นตอน หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง อันนี้ของที่นี่จะเป็นของ แม่บ้านนะคะของตำบลเกาะสันพระ ตำบลเกาะสันพระอำเภอบ้านเพ มีเบอร์ติดต่อนะคะ 065-912-7398 สามารถโทรสั่งได้ เราทำตามออเดอร์ เพราะของเราเป็นของสดจะอยู่ได้ประมาณ3 วัน ไม่ใส่สารกัน
หนูจะมารีวิวขนมงาสลัด เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ อร่อยมันคือมะพร้าวอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมบ้างนะคะใช่มันเป็นเหมือนมะพร้าวบวกกับงา อร่อยมาก แล้วมันก็มีกลิ่นหอมเหมือนควันเทียนอ่ะคือแบบมัน อร่อยนะ มันก็คือ
การทำยังไงบ้าง
ก็ของเราวันนี้ก็จะเป็นกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะโดยจะใช้เป็น ผงวุ้นค่ะแช่กับน้ำเปล่าแล้วก็น้ำมะพร้าวโดยที่ปกติใช้เป็นน้ำมะพร้าวสดก็ได้ค่ะแต่เพื่อความสะดวกก็เลยเลือกใช้เป็นน้ำมะพร้าวขวดใช่หลังจากนั้นเราก็จะใส่ กะทิค่ะถ้าเรามีน้ำมะพร้าวอ่อนเราก็ใส่น้ำมะพร้าวได้เลย แล้วก็จะมีใส่เป็นน้ำตาลทราย แล้วเราก็จะได้หน้าตา วุ้นเสร็จเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โดยที่คำว่าแผ่นของที่วันนี้ก็คือมีวุ้นเราก็จะมีหลายลูกแล้วก็
แล้วมีหน้าร้านหรือว่าการสั่งซื้อ
หน้าร้านก็จะมีเป็นชื่อเดียวกันกับร้านขนมถ้วยคาเฟ่ค่ะแต่ที่ก็คือเปิดรับสั่งด้วย
ต่อยังไงบ้าง
ก็สามารถเข้าไปใน TikTok หรือว่าเพจ Facebook ว่าขนมถ้วยหวิคาเฟ่ได้เลย ตอนนี้เราก็เจอชาวลงวิ่งแล้วนะคะ
เมื่อกี้เราได้วุ้นมานะคะเราจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติมืออะไรมือก็ได้เรามีไม้นะเรามีไม้จากขนมงาถั่วมา มาเลยลูก เรารู้ไหมคะทำไมต้องชื่อขนมมะพร้าว
ชื่อทอฟฟี่ถั่วพระฤทัยค่ะ
ร้านของคุณพี่สามารถไปหาซื้อได้จากที่ไหนบ้างคะ
สามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้ค่ะ Sister Toffee
วันนี้ที่มาเวิร์กช็อปเตรียมอะไรมาให้น้องๆในโรงเรียนได้ทำบ้างคะ
เตรียมขนมที่จะนำมาขายให้กับน้องๆค่ะ แล้วก็เตรียมคลิปวิดีโอมาให้น้องๆ แล้วก็มีส่วนผสมแล้วก็วิธีทำให้น้องๆได้อ่านกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ดูฝั่งนี้ไปได้มานะคะ
เราจะมาค่ะ ทอฟฟี่ถั่วหาเลย
ไทยเราจะเป็นคนชิมเองนะคะเพราะว่าเอากระกัดฟันน่าจะกัดยาก อยากให้คนรู้ค่ะ
ของดอกจอกค่ะ
วันนี้พี่เตรียมอะไรมาให้พี่ๆน้องๆทำคะ
ให้น้องๆลองทอดค่ะ แล้วก็วิธีทำกระสูตรก็คือเราก็บอกหมดค่ะ ก็จะมีติดอยู่กับกระดานนะคะ ให้น้องๆมาลองทอดดูค่ะ
ตามไปซื้อหรือตามไปทำอะไรคือสามารถ ได้จากช่องทางไหนคะ
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0641136648 ค่ะ หรือว่าสั่งผ่านครูศิลป์ก็ได้ค่ะ
มีชื่อร้านกับหน้าร้านบ้าง
พี่ไม่มีชื่อร้านนะ ส่วนใหญ่พี่จะทำแจก ทำแจกแล้วก็เรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ เด็กๆ แล้วก็สอนพวกคนชราที่แถวบ้านนะ หมวกตรงเนี้ยเขาเรียกพี่จะไปเป็นมันเป็นหมวกแห่นาค น้องๆเคยเห็นไหมเวลาแห่นาคกับพวกนางรำเขาจะใช้ ปกติเขาจะมีพวกสสไปแจกแต่เนี้ยพวกพี่เนี่ยจะใช้วัสดุเหลือใช้เนี่ยเอามาทำและแจกพวกหนังนี้ได้4กล่องก็จะได้หมวกหนึ่งใบ มันก็จะเป็นวนลูปแล้วก็ชาวบ้านที่แบบคนเฒ่าคนแก่เขาอยากเรียนรู้เขาก็จะมาทำแล้วเขาก็ส่งต่อให้หลานๆไป
ก็ได้หรือว่าจะเอาแค่ทอบ้านก็ได้ แล้วก็ที่บ้านก็จะมีการจำหน่ายได้นะที่ปักเลยรัชตะบ้านทองนะคะ
สอบถามว่าการที่มาวันนี้คือจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ
เป็นเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน นะครับของที่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงพลังงานนะครับเป็นหน่วยงานก็คือพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน นะครับก็เป็นศูนย์บริการวิชาการที่2จังหวัดราชบุรีซึ่งมีหน่วยงานอยู่ที่ราชบุรีนี่เองนะครับก็ดูแลทั้งหมด10 จังหวัดเลยก็ถ่ายทอดเรื่องของ การอนุรักษ์พลังงานแล้วก็เรื่องของการใช้พลังงานทดแทน
เป็นตัวแทนจากวัดทองหล่อ ของจากบริษัท ที่พี่หนุ่มแล้วกัน วันนี้พา หนุมาน มาให้น้องๆได้ลองทำก็คือวัสดุก็คือหนัง ที่เราใช้ไปแล้ว แต่อันนี้เต๋ก็จะให้ใช้กระดาษ
จัดขึ้นภายใน3วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าโอเคครับเป็นประโยชน์กับเด็กๆมากเลยจากสิ่งที่เขา ไม่เคยได้ทำเขาก็ได้ลองทำวันนี้อย่างเช่นอันนี้เนาะตอกหนังใหญ่นะครับแต่ปกติแล้วเนี่ย เด็กๆน่าจะหาโอกาสได้ทำยากวันนี้ก็เลยเด็กๆเขาเลยได้มีโอกาสได้ลองทำก็ดูค่อนข้างจะสนุกสนานกันทุกคนจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านของคุณชื่อว่าอะไรคะ
ของครูจะ ชื่อว่าร้านสลัดโลสลัดผักและผักแซนด์วิชนะคะครูมาจากวิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรีค่ะ
วันนี้ครูเตรียมอะไรมาให้พี่ๆน้องๆค่ะ
วันนี้ครูจะมามีสลัดโลแล้วก็แซนด์วิชนะคะ จะประกอบด้วยผักสลัดนะคะมี green oak red oak แล้วก็ kale นะคือเป็นผักที่มีประโยชน์แล้วก็พวกแครอทนะคะส่วนเนื้อจะเป็นโบโลน่า ปูอัดแล้วก็ไส้กรอกค่ะแล้วก็น้ำสลัดจะเป็นน้ำสลัดซีฟู้ดแล้วก็ที่เป็นเด็กๆอย่างเงี้ยก็จะเป็น น้ำสลัดแบบไม่เผ็ดนะคะแล้วก็เป็นซอส
งานผลิตเซรามิกโอ่งกระถางต้นไม้แล้วก็กระปุกที่ใช้ในการตกแต่งบ้านและสวน
มีหน้าร้านไหมคะ
อ๋อหน้าร้านจะอยู่เส้นเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ
ให้เด็กๆทำยังไง
ก็คือวันนี้เราก็จะเอาโอ่งไซส์เนี้ยค่ะที่โรงงานเราจะเรียกว่าโอ่งจิ๋ว ก็คือวันนี้เราจะมาให้น้องๆได้เพ้นลวดลาย ตามที่ต้องการได้เลย
ทำเกี่ยวกับอะไร
ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องทองเหลืองครับที่อยู่ในราชบุรีเราครับตรงนี้ก็สามารถมีกลุ่มครับที่ทำเป็นอุตสาหกรรมเครื่องทองเหลืองหรือผลิตภัณฑ์เครื่องทองเหลืองในราชบุรีครับตรงนี้นะครับอย่างที่เราเห็นนี่เขาเรียกว่า ระฆังนะครับระฆัง นะครับระฆังก็คือสิ่งที่เราจะเห็นนะครับเรียกว่าครับนี่คือทำมาจากเครื่องทองครับตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาโรงเรียนครับเรามาสอนการพื้นฐานการทำระฆังหรือเครื่องทองเหลืองครับพื้นก็ดีหรือว่าพิมพ์ครับเราก็จะนำมาทำถอดพิมพ์ขึ้นมาเพื่อกรอกนะครับเราจะนำขี้ผึ้งนะครับมาลนไฟนะครับให้ละลายเห็นไหมครับแล้วเราจะนำมากรอกอยู่ในพิมพ์ที่เรามีนะครับเมื่อความกรอกครับเจอขี้ผึ้งมาเจอความเย็นนะครับก็จะจับตัวนะครับ ก็จะจับตัว เป็นแม่พิมพ์ครับเป็นแม่พิมพ์ตรงนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับเราก็มีการแต่งในส่วนที่เกินออกไปนะครับแต่งส่วนเกินออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ขี้ผึ้งสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่พอเรานำขี้ผึ้งที่ร้อนนะครับ ไปสู่แม่พิมพ์จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับเรียกว่ารูปแบบครับการขึ้นรูปนะครับถ้าเราจะทำเป็นพระเราก็ถอดพิมพ์จากพระเอาแบบจากพระถ้าเป็นระฆังเราก็ทำแบบจากระฆังเมื่อเราได้พิมพ์มาแล้วนะครับตรงนี้ระฆังจะมีหูนะครับแต่เราไม่ได้เอามาจะมีการติดหูระฆังเพิ่มนะครับ เมื่อได้พิมพ์เป็นขี้ผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลักษณะการติดหู
นะครับ ครับจะเป็นหูระฆังแบบนี้นะจะมีหูนะครับเพื่อไว้แฝงนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อติดหูระฆังเสร็จแล้วขั้นตอนการต่อไปคือการหล่อหยอดเข้าไปแทนพื้นที่ขี้ผึ้งที่ถูกละลายออกมาครับเมื่อเราเทน้ำทองใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อทุบออกมาครับเราก็ได้ สินค้าที่เราเห็น แบบนี้นะครับเข้ามาหุ้ม ครับปูนนี้ก็เป็นปูนพลาสเตอร์ผสมทรายครับก็หน้าร้านของเราครับอยู่ที่บ้านที่30ใช่ไหมหมู่ 7นะครับตำบลดอนตะปูนะครับตรงนี้ก็ชื่อว่าโรงหล่อตะวันรุ่งราชบุรีครับตรงนี้ก็ เบอร์โทรติดต่อนะครับก็ 0892590621 ครับชื่อคุณประภัยนะครับ
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ไปครบมาทุกบูธแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไประฆังเราก็ได้ระฆังมาด้วย ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ซึ่ ซึ่งเราก็จะได้เห็น การทำเวิร์กช็อปหลายๆอย่างภายใน3 วันนี้ที่โรงเรียนดรุณานะคะ